หน่วยหนูทำได้ ระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูสุทิพย์สายจรัญ ซึ่งสัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรียนรู้เรื่อง หนูทำได้ เด็กๆจะทำอะไรได้บ้างนั้น ตามคุณครูทิพย์ไปดูพร้อมกันค่ะ หัวข้อที่เด็กๆจะได้เรียนรู้วันนี้ คือ 1. 7 วิธีการล้างมือให้สะอาด 2. การเลือกเครื่องแต่งกายและการแต่งตัว 3. การใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร 4. การใช้และทำความสะอาดหลังใช้ห้องน้ำห้องส้วม 5. เด็กๆปูที่นอน เก็บเครื่องนอน และเก็บของใช้ส่วนตัวได้ เรามาดู 7 วิธีการล้างมือให้สะอาดกันค่ะเด็กๆ
7 วิธีการล้างมือให้สะอาด เริ่มต้นฝ่ามือถูฝ่ามือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา
หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือ ด้วยฝ่ามือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ปลายนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ฝ่ามือ ถูรอบข้อมือ
ล้างมือล้างมือล้างมือ กันไหม พวกเรา ล้างมือล้างมือล้างมือ
ด้วยรักและห่วงใย
เห็นไหมคะเด็กๆ การล้างมือให้สะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดี เรามาทบทวนวิธีการล้างมือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการล้างมือมี 7 ขั้นตอน 1. ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือ 6. ปลายนิ้วถูฝ่ามือ 7. ฝ่ามือถูรอบข้อมือ กิจวัตรประจำวันที่เด็กๆสามารถทำเองได้ นั่นก็คือ อาบน้ำ สระผม แปรงฟัน ล้างมือ แม้กระทั่งเข้าห้องน้ำ ใช้ห้องน้ำ เมื่อเลิกใช้แล้ว ก็ทำความสะอาดด้วยการกดน้ำหรือราดน้ำให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ปูที่นอนและพับผ้าเก็บเองได้ เด็กๆสามารถเลือกชุดและแต่งตัวและติดกระดุมเองได้ รับประทานอาหารได้เอง และยังสามารถเก็บล้างจานให้สะอาดด้วยนะคะ จัดเก็บของใช้ส่วนตัวได้ด้วยตนเอง การเล่นและการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องช่วยกันเก็บของเล่นด้วยตนเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องหนูทำได้ เด็กๆสามารถนำสิ่งต่างๆที่คุณครูสอนไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่สม่ำเสมอ และอย่าลืมล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากใช้ห้องน้ำด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปทำใบงานส่งเสริมทักษะการเรียนรู้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฝึกทำพร้อมกันค่ะ ใบงานที่ 1 ให้นักเรียนเขียนคำตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่กับภาพให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม คุณครูจะอ่านคำให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ คำแรก แต่งตัวเอง เด็กๆสังเกตภาพสิคะ ฝั่งขวามือของเด็กๆ ภาพไหนที่เป็นเด็กแต่งตัวเองบ้าง ให้เด็กๆลากเส้นไปหาภาพนั้นเลยค่ะ ต่อไป แปรงฟันเอง เด็กๆลากเส้นไปหาเด็กที่แปรงฟันเอง เล่นแล้วเก็บ เด็กๆลากเส้นไปหาภาพที่เล่นแล้วเก็บ ทานข้าวเอง เด็กๆก็ลากเส้นไปหาภาพที่ทานข้าวเองค่ะ ใบงานที่ 2 ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง ภาพที่หนูทำได้เอง พร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆสังเกตภาพที่อยู่ในหน้านี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ภาพ ภาพไหนที่เด็กสามารถทำเองได้ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกนะคะ เด็กๆดูนะ มีภาพอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆเห็นว่าตัวเองทำได้เอง เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ไหนมาดูสิคะว่าเด็กๆใส่ภาพไหนบ้าง ใส่เหมือนคุณครูหรือเปล่า โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ สำหรับหน้านี้คุณครูมีเกมมาฝาก เป็นเกมเกี่ยวกับการจับคู่ภาพกับเงา ให้เด็กๆสังเกตภาพต่างๆที่อยู่ในหน้านี้นะคะ มีภาพอะไรบ้าง จากนั้นให้ตามหาเงาของภาพเหล่านี้ให้เจอ เมื่อเจอแล้วให้นำมาจับคู่กันให้ถูกต้องด้วยค่ะ ไหนมาดูสิคะว่าเด็กๆตามหาภาพกับเงาได้ครบทุกรูปหรือยัง ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆเลยจ้า สำหรับบทเรียนนี้ก็ได้จบลงแล้ว คุณครูขอฝากติดตามคลิปต่อไป และเด็กๆอย่าลืมสวมใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือให้สะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโรคโควิด 2019 แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย